ใจเรื่องของ นะคะ เราวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจหรือยัง นะคะ ข้าพเจ้าวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจ ข้าพเจ้าจึงไม่ต้องกังวล ใจในเรื่องใดอีกเลย สุภาษิตบทที่สามข้อห้าบอกไว้ว่า จงพึ่งพาวางใจและมั่นใจในพระเยโฮวาห์ด้วยสุดใจ และสุดความคิดของเจ้าและอย่าพึ่งพาความเข้าใจของตนเอง ความกังวลใจเป็นสิ่งที่ไม่ดี และอาจจะมีผลลบในด้าน ลบต่อชีวิตของเราได้นะคะ ข้าพเจ้าแน่ใจว่า คุณคงจะสังเกตเห็นว่าตัวเองอยู่ในสภาพที่ขาดฤทธิ์เดชเมื่อคุณมีความกังวลกระวายหรือรู้สึกกังวลใจหรือทุกข์ใจ เพราะว่าอะไรไหมคะความกังวลใจไม่มีประโยชน์อะไร มันทำให้เราเสียเวลา เสียพลังงาน เพราะไม่ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงแก้ไขสภาพแวดล้อมของเราเลย แต่ความกังวลใจวิตกกังวลเปลี่ยนแปลงเราได้ มันทำให้เราเจ็บป่วยแล้วก็อารมณ์เสีย เมื่อไม่นานมานี้นักวิจัยทางการแพทย์บอกว่า ร้อยละแปดสิบเจ็ดของความเจ็บป่วยทั้งหมด ล้วนแล้วแต่มีส่วนเชื่อมโยงกับรูปแบบของความคิดที่ผิดๆความกังวล จัดเป็นความคิดแง่ลบชนิดหนึ่งนะคะ และความคิดแง่ลบทุกอย่างจะทำให้สมองของเราเนี่ย หลั่งสารเคมีซึ่งเป็นผลเสียต่อร่างกายของเราได้ นะคะ ดอกเตอร์แคโรไลน์ได้พูดเอาไว้ในหนังสือเรื่อง ใครปิดสวิตช์สมองของฉัน นะคะกล่าวว่า เราใช้ความคิด สามหมื่น ครั้งต่อวัน และความคิดซึ่งไม่สามารถควบคุมได้นั้น มันจะก่อให้เกิดภาวะ ที่นำไปสู่ความเจ็บป่วยได้ หลายคนก็เป็นที่มาของโรคมะเร็งค่ะ คนที่คิดกังวล คนที่คิดมากคนที่คิดเยอะๆ นะคะ เรานั่นแหละ ที่มีผลทำให้ตัวเองเจ็บป่วย แม้จะเป็นความจริงที่ว่า ความกังวลเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นอันตรายต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ของเรา มันดูเหมือนจะระบาดลุกลามไปทั่ว คน อาจจะรวมถึงทั้งตัวคุณเองด้วยนะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ที่จะกังวลเรื่องสถานการณ์ที่เลวร้ายในโลก และในชีวิตส่วนตัวของเขา แต่ถ้าเราไม่ระมัดระวัง เราก็อาจจะกังวลและหวาดกลัวเกินเหตุนะหวาดกลัวง่ายๆแล้วก็ ลงเอย ในการทำบาปเพราะความกังวลมันจะทำให้เราขาดความไว้วางใจในพระเจ้า และที่แย่ไปกว่านั้นนะคะ ความกังวล มันเท่ากับ เป็นการสนับสนุน งานของผีมารซาตาน เป้าหมายของมาร ก็คือต้องการจะทรมานเรา ข้าพเจ้าคิดว่าเป็นเรื่องง่ายที่จะหลีกเลี่ยงความกังวล หากคอยเตือนตนเองอยู่เสมอว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มเลย มันเสียเวลา แล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย พระเจ้าชอบพูดว่า ความกังวลมันเหมือนกับ การนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่โยกไปโยกมา มันจะเคลื่อนไหวอยู่เสมอ และทำให้เรายุ่ง แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เราลุกไปไหน ความจริงแล้ว ถ้าเราทำแบบ นานเกินไป ในที่สุดไอ้เจ้าความกังวลเนี่ยค่ะ มันก็จะครอบงำเรา ความกังวล จะกันเราออกจากความเชื่อ และมันจะขโมยสันติสุขไปจากเราเสมอ เมื่อเรากังวล เราก็มักจะพูดว่า อืม ถ้าฉันพยายามหนักกว่านี้อีกหน่อยนะ ฉันก็คงจะหาทางแก้ไขปัญหาได้แล้วล่ะ นี่เป็นสิ่งตรงกันข้ามกับความไว้วางใจพระเจ้านะคะ สาเหตุของความกังวลใจ ก็คือ ไม่ยอมไว้วางใจพระเจ้า ให้ดูแลสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของเราค่ะ ส่วนใหญ่ พวกเราใช้เวลาในการดำเนินชีวิตด้วยความพยายามดูแลตัวเอง แล้วก็ใช้เวลาในการเรียนรู้ว่าการพึ่งพาพระเจ้าในทุกๆสถานการณ์ยังไงเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราทำได้น้อยมากเลย ถ้าเวลาที่เรากังวล เราเรียนรู้ด้วยการลงมือทำ เราต้องก้าวออกไปด้วยความเชื่อ เมื่อเราทำ เราก็จะพบกับความสัตย์ซื่อของพระเจ้า และในคราวต่อไป มันก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้นที่จะเชื่อฟังพระเจ้า ในการที่จะพึ่งพาพระเจ้ามันก็เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นด้วยนะคะ บ่อยครั้งที่เราเชื่อมั่นในความสามารถของเราเอง เราเชื่อว่าเราสามารถจัดการกับทุกปัญหาของเราได้ ส่วนใหญ่หลังจากที่กังวลและพยายามทำด้วยกำลังของตนเอง เราก็ไม่สามารถหาทางแก้ไขปัญหาของเราได้จริงไหมคะ พระเจ้าทรงมีหนทางแก้ไขในสิ่งต่างๆที่เรากังวลใจได้นะคะ พี่น้องคะ การวางใจในพระเจ้า จะช่วยให้เราเข้าสู่การพักสงบในพระองค์ และการพัก เป็นสถานที่ที่สงบที่เราสามารถสนุกกับชีวิต ขณะที่เรารอพระเจ้าช่วยแก้ไขปัญหา พระองค์ทรงดูแลเรา พระองค์ทรงแก้ไขปัญหาและความต้องการของเรา แต่เราจะต้องหยุด ที่จะคิด และกังวลถึงสิ่งเหล่านั้น พระเจ้าคิดว่าการพูดนั้นมันง่ายกว่าการกระทำ แต่ เราไม่มีเวลาที่จะเริ่มต้นเรียนรู้วิธีใหม่ในการดำเนินชีวิต เป็นวิธีการดำเนินชีวิตที่ปราศจากความวิตกกังวลและความกลัว นี่เป็นเวลาที่เราจะเริ่มต้นคิด แล้วก็พูดว่า ลูกวางใจในพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ และลูกไม่จำเป็นจะต้องกังวลอีกต่อไป ยิ่งถ้าเราคิดถึงความจริงนี้เท่าไหร่นะคะพี่น้อง เราก็จะยิ่งพบว่าเราสามารถเลือกที่จะไว้วางใจให้อยู่เหนือความกังวลได้ค่ะพี่น้องแค่พูดออกมาค่ะ ลูกวางใจในพระองค์ ลูกวางใจในพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ ลูกไม่กังวล ลูกวางใจในพระองค์พี่น้องเชื่อไหมคะแค่ประโยคง่ายๆแค่นี้ แต่หลายครั้งบางคนก็ยังไม่พูดเลยนะคะ เวลาพี่น้องมีความวิตกกังวล พี่น้องพูดว่า พระเจ้าลูกวางใจในพระองค์ แล้วก็ต่อต้าน ความกังวล ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ลองดูค่ะพี่น้องคืนนี้ ท่านลองพูดกับตัวเองค่ะ พระเจ้าลูกวางใจในพระองค์ ลูกวางใจในพระองค์ นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สนุนใจเรื่องของเอาชนะอารมณ์ความรู้สึกนะคะเราล้วนมีอารมณ์ และความรู้สึก และจะเป็นเช่นนั้นเสมอไป นี่เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ของเราค่ะ เนื่องจากนี่เป็นความจริง เขาจะเชื่อว่าความมั่นคงทางอารมณ์ ควรจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของผู้เชื่อทุกคน เราควรแสวงหาพระเจ้าเพื่อจะเรียนรู้วิธีในการจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของเรา แล้วก็ไม่ปล่อยให้มันมาควบคุมเราได้ ข้อความที่ตัดตอนมาจากพจนานุกรม Random House บอกว่าอารมณ์เป็นความรู้สึกต่างๆของความยินดีปรีดา ความเศร้าโศก ความเกลียด ความรัก ลองคิดถึงเรื่องนี้ดูนะคะ คุณออกไปซื้อของชิ้นหนึ่ง ซึ่งคุณจำเป็นต้องใช้ คุณตั้งใจไว้แล้วว่า คุณจะไม่ยอมเป็นหนี้ คุณตกลงใจที่จะมีวินัยตัวเองในเรื่องของการใช้จ่ายของคุณเอง แล้วก็จะไม่ซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็น แต่ว่าในขณะที่ซื้อของคุณพบว่าที่ร้านค้ามีการขายของแบบโอ้โห ลดราคาครั้งใหญ่ ติดป้ายส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้แล้ว แล้วคุณจะทำยังไงล่ะ คุณเริ่มตื่นเต้น ยิ่งดูไปรอบๆ ก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก อารมณ์ความรู้สึกตื่นเต้นก็มากขึ้นไปเรื่อยๆ จนเริ่มคุมไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เพราะส่วนหนึ่งในแผนการของมารซาตาน ที่จะทำลายชีวิตของคุณนั่นก็คือ มันอยากจะให้คุณทำอะไรไปเรื่อยๆ ทำอะไรไปตามอารมณ์ของคุณ คนที่อารมณ์อ่อนไหวถูกนิยามว่าเป็นคนได้รับผลกระทบหรือกระตุ้นได้ง่ายเพราะอารมณ์ เป็นคนที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกอยู่เสมอ เป็นคนที่มีแนวโน้มที่จะพึ่งพาหรือแสดงอารมณ์มากจนเกินไป เป็นคนที่ถูกอารมณ์ความรู้สึกบงการมากกว่าจะใช้เหตุผล ข้าพเจ้าเห็นด้วยกับคำนิยามนี้เป็นอย่างยิ่งและข้าพเจ้าอยากจะเพิ่มข้อสังเกตส่วนตัวที่ข้าพเจ้าได้ทำเกี่ยวกับผู้ที่มีความไม่มั่นคงทางอารมณ์ความรู้สึก คนที่ดำเนินชีวิตตามอารมณ์ความรู้สึก จะใช้ชีวิตไปโดยไม่มีหลักการ คุณไม่สามารถเป็นคนฝ่ายวิญญาณ หรือดำเนินชีวิตอยู่ในพระวิญญาณไปพร้อมๆกับเป็นคนที่ดำเนินชีวิตตามอารมณ์ความรู้สึกได้ อารมณ์ความรู้สึก จะไม่หายไปไหน แต่คุณสามารถ เรียนรู้ที่จะจัดการ กับไอ้เจ้าอารมณ์ความรู้สึกนี้ได้ และที่สำคัญนะคะ คุณอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกได้ แต่คุณ ไม่อาจจะพึ่งพามันได้เสมอไป ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจให้คุณนั้นจัดความสำคัญของการมีวุฒิภาวะทางอารมณ์เป็นอันดับต้นๆในชีวิตของคุณ ถ้าคุณคิดว่าตัวเองยังควบคุมอารมณ์ได้ไม่ดีนัก ก็ให้เริ่ม อธิษฐาน แล้วก็แสวงหาพระเจ้า เพื่อความเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณ ในฝ่ายอารมณ์ ข้าพเจ้าขอหนุนใจ ให้คุณทำความรู้จักกับสิ่งที่ทำให้คุณอารมณ์เสียได้ง่ายที่สุดด้วย หรือสิ่งที่กระตุ้นให้คุณตอบสนองต่ออารมณ์แล้วก็คอยเฝ้าระวังการทดลองเหล่านี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะช่วยให้คุณนั้นสามารถเริ่มต้นได้ ในเวลานี้ข้าพเจ้าขออ้างถึง ข้อพระคัมภีร์บางข้อที่ช่วยท่านได้ จดไปเลยนะคะ เยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดข้อแปด สดุดีบทที่หนึ่งข้อสาม ทั้งสองข้อนี้ สอนให้เราเป็นเหมือนกับต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ อย่างมั่นคง ไม่สั่นคลอนง่ายๆ แต่ให้คุณดูนะคะ เยเรมีย์สิบเจ็ดข้อแปด สดุดีบทที่หนึ่งข้อสาม ข้อนี้ด้วยค่ะหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อแปดข้อเก้า สอนเราให้มีความสมดุล และก็ควบคุมอารมณ์ได้ดี ควบคุมตนเองได้ดี เพื่อจะไม่ให้ไอ้เจ้าซาตานเนี่ยนะคะมากัดกินเราได้ จากข้อพระธรรมเหล่านี้ถ้าเราต้องการที่จะต่อต้านกับผีมารซาตาน เราจะต้องหยั่งรากของเราลงไปตั้งมั่น เข้มแข็งคงที่และแน่วแน่ ข้อนี้ด้วยนะคะฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบแปด บอกให้เรากล้าหาญ อย่างคงเส้นคงวา พี่น้องคะ เมื่อซาตานเข้ามาต่อสู้กับเรา ต่อสู้มันไปเลยค่ะฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบแปด กล้าหาญอย่างคงเส้นคงวานะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะสดุดีบทที่เก้าสิบสี่ข้อสิบสาม บอกว่า พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะประทานฤทธิเดชให้เราสงบนิ่ง นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวได้ในท่ามกลางการต่อต้านทุกชนิด แต่ให้คุณดูนะคะในสดุดีบทที่ เก้าสิบสี่ ข้อ สิบสาม พระคัมภีร์เหล่านี้ อ้างถึงความมั่นคง ทางจิตใจ ข้าพเจ้าจึงขอหนุนใจค่ะให้ทุกท่าน อ่านพระคัมภีร์เหล่านี้ ให้ควรภาวนาในค่ำคืนนี้แล้วก็ยอมให้พระวจนะของพระเจ้าเข้ามาปลูกฝังอยู่ในความคิดของท่านฝังรากลงไปนะคะพี่น้องและท่านจะมีชัยชนะอยู่เหนืออารมณ์ความรู้สึกของท่านค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ พระเจ้าจะหนุนใจท่านเรื่องว่า ข้าพเจ้าจะไม่ โกรธใครง่ายๆ อืมนะคะเราจะไม่โกรธใครง่ายๆนะคะ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหกสิบห้าบอกไว้ว่า บุคคลเหล่านั้น ที่รักพระธรรมของพระองค์ มีสันติภาพใหญ่ยิ่ง ไม่มีสิ่งใดกระทำให้เขาสะดุดได้ นะคนที่ต้องการดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยพลัง มักจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญ ในการที่จะให้อภัยคนค่ะ ฟังนะคะ คนที่ดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยพลัง เขามักจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญ ในการให้อภัยคนที่ทำร้ายเขา คนที่ทำให้เขาขุ่นเคือง เมื่อบางคนทำร้ายจิตใจข้าพเจ้าแบบหยาบคาย แล้วก็ไม่ใส่ใจความรู้สึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าพบว่าการพูดกับตนเองออกไปว่าอืม ฉันไม่รู้สึกขุ่นเคือง มันเป็นวิธีที่ช่วยข้าพเจ้าได้มาก ข้าพเจ้าอาจจะต้องพูดในใจเงียบๆหากว่าคนผู้นั้น ยังอยู่แถวนั้น อยู่ตรงหน้าข้าพเจ้าอยู่ แต่เมื่อความรู้สึกที่เขาหรือเธอได้ทำให้ข้าพเจ้ากลับเข้ามาอีกภายหลัง ข้าพเจ้าจะพูดมันด้วย อีกครั้งด้วยเสียงอันดังว่า ฉันไม่รู้สึกขุ่นเคือง ข้าพเจ้าอธิษฐานขอการช่วยเหลือจากพระเจ้า และตระหนักว่า ข้าพเจ้าทำสิ่งใดไม่ได้เลย หากปราศจากพระองค์ ข้าพเจ้าจึงอธิษฐานแล้วก็บอกกับตัวเองอีกครั้ง นะคะ เพื่อนของข้าพเจ้านั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธกับเรื่องอะไรง่ายๆ เมื่อเขาต้องอยู่ท่ามกลางคนที่มักจะทำร้ายเขา หรืออยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะทำให้เขานั้นรู้สึกขุ่นเคือง เดี๋ยวเราสักครู่ สักครู่นะคะพี่ทองที่เสียงดังมาก สักครู่นะคะ เขาจะพูดว่า ฉันจะไม่ยอมให้คนที่คิดในแง่ลบพวกนี้มาควบคุมอารมณ์ของฉัน พวกเขามีปัญหาแต่ฉันจะไม่ยอมให้พวกเขาเอาปัญหาเหล่านี้มาใส่ที่ตัวฉันหรอก ในอีกด้านหนึ่ง ข้าพเจ้าใช้ชีวิตที่ผ่านมาหลายปีกับความรู้สึกที่ถูกทำร้ายเป็นประจำ แล้วก็ดำเนินชีวิตที่ทนทุกข์อยู่กับการถูกทำให้รู้สึกโกรธขุ่นเคือง แต่ข้าพเจ้าไม่ต้องการที่จะมีชีวิตแบบนั้นอีกต่อไป ข้าพเจ้ายุ่งกับการกำหนดรูปแบบความคิดของตัวเองสมัย คุณล่ะ เต็มใจที่จะเข้าร่วมกับข้าพเจ้าในการเป็นคนที่ ยากที่จะโกรธไหม ถ้าคุณก็ต้องการอย่างนั้น คุณจะเปิดประตูในชีวิตที่นำสันติสุขและความชื่นชมยินดีเข้ามามากขึ้นอย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน การพัฒนากรอบความคิดของคุณ เป็นคนที่ยากจะทำให้โกรธ จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีความสุขน่ารื่นรมย์มากขึ้น ผู้คนมีอยู่มากมายทุกๆที่ และคุณก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะพูดหรือทำอะไร ทำไมถึงต้องให้คนอื่น หรือคนเหล่านั้นมาควบคุม วันแห่งความสุขของคุณล่ะ การที่คุณรู้สึกเจ็บ และขุ่นเคือง มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผู้คนเหล่านั้นได้ มันเปลี่ยนก็แต่เราเท่านั้น มันทำให้เราต้องทนทุกข์ แล้วก็ขโมยเอาสันติสุข และความชื่นชมยินดีไปจากเรา ดังนั้น ทำไม เราจึงไม่เตรียมความคิดของเราให้พร้อม เพื่อจะได้ไม่ตกไปในกับดักของปีมารซาตาน วันนี้คำถามก็คือ คุณ จะงับเหยื่อหรือเปล่า ตราบเท่าที่เรายังอยู่ในโลกใบนี้ แล้วก็แวดล้อมไปด้วยผู้คน เราจะมีโอกาส ที่จะถูกทำให้ขุ่นเคือง อย่างไร้ข้อกังขา การทดลองให้กลายเป็นคนเจ็บปวดโกรธหรือขุ่นเคือง จะมาถึงอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับการทดลองอื่นๆค่ะแต่พระเยซูบอกว่า เราต้องอธิษฐาน เราควรอธิษฐาน เพื่อเราจะไม่ตกในการทดลองค่ะ ในมัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อ การอธิษฐานที่ให้การทดลองจะไม่สำแดงต่อเรานั้นไม่ดี แต่เราสามารถเลือก ที่จะรับไว้หรือทิ้งมันไป เช่นเดียวกับความจริง กับความรู้สึกขุ่นเคือง จอห์นบีเวอร์นักเขียนและนักพูด ได้เรียกความรู้สึกขุ่นเคืองนี้ว่า มันคือเหยื่อ เหยื่อของซาตาน และข้าพเจ้าไม่สามารถเห็นด้วยไปมากกว่านี้ในการแนะนำ นะคะ ในการที่ เขาใช้ชื่อนี้ขอโทษนะคะจอห์นบีเวียค่ะ หนึ่งในหนังสือ ของเหยื่อที่หลอกลวงและร้ายกาจที่สุดของซาตาน อ่า สิ่งที่มันเป็นเหยื่อที่มันหลอกลวงเราตลอดเลยนะคะ ก็คือสิ่งที่คริสเตียนทุกคนได้เผชิญ มันคือความขุ่นเคืองค่ะ ความจริงแล้วไอ้เจ้าความรู้สึกขุ่นเคืองโดยตัวของมันเอง มันไม่ได้ร้ายแรงปางตายหรอกนะคะ แต่ว่า เราเนี่ยหยิบมันขึ้นมา แล้วก็กินมันบริโภคมันและหล่อเลี้ยงมันต่างหากในหัวใจของเรา จากนั้น เราก็กลายเป็นคนที่ขุ่นเคือง พี่น้องคะ ผู้คนที่ขุ่นเคือง จะออกผล ออกมาในที่สุด เช่นความเจ็บปวดความโกรธการทำลายล้างความอิจฉาความไม่พึงพอใจ การทะเลาะวิวาทความขมขื่นความเกลียดชังและความริษยา ผลกระทบที่ตามมาบางอย่าง จากการรับเอาความขุ่นเคืองนี้ก็คือ การหยาบหยาบ การลอบทำร้ายกัน การกระทบกระทั่งกัน การแตกแยก การพลัดพรากกัน ความสัมพันธ์ที่มันแตกร้าว การทรยศ และการเสื่อมถอย อย่างที่คุณได้เห็นนะ การอนุญาตให้ตัวเรากลายเป็นคนที่ขุ่นเคือง มันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากๆและทำให้เกิดผลที่ทำลายล้างตามมาในที่สุด น้องจำไว้นะคะซาตาน จะไม่หยุดล่อลวงเรา ให้รู้สึกขุ่นเคืองมันทำทุกวันแหละค่ะ แต่เรา คือผู้ที่จะต้องเลือก ว่าจะกัดกินเหยื่อนั้นหรือเปล่า หนึ่งในหมายสำคัญหลายอย่างของวันสุดท้ายก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาก็คือ จำนะจำไว้นะคะความขุ่นเคืองมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในมัทธิวยี่บทยี่สิบสี่ข้อสิบบอกไว้ว่าคราวนั้นคนเป็นอันมากจะขุ่นเคืองและจะถดถอยไป แล้วจะเริ่มหวาดระแวง และละทิ้งกันและกัน พระองค์ผู้ที่พวกเขาควรจะวางใจและเชื่อฟัง เขาจะสะดุดและล้มลงและจะทรยศกันและกัน ทั้งจะเกลียดชังกันและกัน ท่าน กำลังอยู่ในสถานการณ์นั้นหรือเปล่าคะ ความหยาบคายอารมณ์ร้อน และการยึดถือความแค้นเคือง ดูจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาสามัญมากในปัจจุบัน ผู้คนไม่ตระหนักว่าพวกเขากำลังวิ่งเล่นอยู่ในอุ้งมือมาร เมื่อพวกเขาอนุญาตให้ไอ้เจ้าอารมณ์ความรู้สึกเชิงลบและเป็นพิษ มาเป็นตัวควบคุมเขา พี่น้องคะ ฉะนั้นวันนี้ ให้เราพิจารณาดูค่ะว่า เราอยู่ใน อุ้งมือมารอยู่หรือเปล่า เรากำลังถูกทำให้ขุ่นเคืองอยู่หรือเปล่านะดังนั้นน้องสังเกตดูให้ดีนะคะว่า ซาตานกำลังหลอกลวงอยู่ตลอดเวลามันหวังจะจับคนที่อยู่ในกับดักของมัน อย่าหลงไปนะคะอย่าหลงกินเหยื่อของมันตั้งสติให้ดีแล้วก็พูดว่าอืม ฉันจะไม่โกรธใครง่ายๆฉันไม่รู้สึกขุ่นเคืองใครง่ายๆในพระนามพระเยซู อาเมนนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ